สุสานภูเขาหอยอายุกว่า 5,000 ปี บ้านหินร่ม มีซากเปลือกหอยจำนวนมหาศาล
แสดงว่าแบบนี้ก็อยู่เป็นร้อยปีแล้วเลย
ทับถมเป็นภูเขาอยู่ริมทะเล คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวดูความแปลกมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่เกิดขึ้นมานานกว่า 5,000 ปี นั่นก็คือสุสานเปลือกหอยจำนวนมหาศาลนับล้านล้านชิ้นที่บ้านหินร่ม
หอยแครง
ตำบลคลองเคียน อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา โดยลุงสงัดจันแก้ว ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนหินร่มนำทีมงานผู้สื่อข่าวลงเรือประมงพื้นบ้านไปเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวทะเลอ่าวพังงาในพื้นที่คลองเคียนบริเวณสุสานหอย 5,000 ปีที่เขาพระอาจเท่า ซึ่งอยู่ไม่ไกลนั่งเรือจากท่าเรือชุมชนบ้านหินร่มไปประมาณ 15 นาทีเท่านั้น เป็นหนึ่งในจุดเส้นทางท่องเที่ยวของชุมชน ซึ่งได้ทำสะพานไม้เทียบเรือพร้อมกับเดินเท้ามีราวเชือกให้นักท่องเที่ยวได้เกาะเดินลัดเลาะขึ้นลงไปตามริมภูเขาด้านทิศตะวันตกใช้เวลาเดินประมาณ 15 นาที ก็พบกับกองเปลือกหอยจำนวนมหาศาลที่ทับถมกันเป็นชั้นๆจนกลายเป็นเนินเปลือกหอยขนาดใหญ่
แสดงว่าแบบนี้ก็อยู่เป็นร้อยปีแล้วเลย
จากการสังเกตดูก็พบว่าส่วนใหญ่เป็นเปลือกหอยแครงและเปลือกหอยนางรม ส่วนชั้นล่างมีร่องรอยการย่อยสลายจนกลายเป็นดินทำให้คนที่พบเห็นต่างก็แปลกใจว่าทำไมเปลือกหอยจำนวนมหาศาลนี้จึงมากองรวมอยู่ที่นี่ได้อย่างไร
มีหอยแครงกับหอยแว่น
คือภาพเขียนสี
ลุงสงัดจันแก้วบอกกับทีมงานเราว่าในอดีตเคยมีคนมาขุดบริเวณนี้แล้วพบว่าเมื่อขุดลึกลงไปเรื่อยๆสิ่งที่พบก็คือเปลือกหอยจำนวนมากซึ่งยังไม่มีใครสามารถบอกได้ถึงที่มาและสาเหตุของเปลือกหอยที่ได้มาทับถมรวมกันบริเวณนี้ได้อย่างไรประกอบกับจุดนี้เป็นจุดที่พบภาพเขียนสีโบราณอายุกว่า 5,000 ปีอยู่บนหน้าผาเชิงเขาและพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณอยู่ด้วย จึงทำให้มีการคาดเดาว่าเป็นเปลือกหอยที่เกิดจากการกินของมนุษย์แล้วทิ้งทับถมสะสมมาตั้งแต่ยุคโบราณจนกลายเป็นภูเขาสุสานหอยซึ่งข้อสันนิษฐานที่ชาวบ้านคาดเดานี้ก็ยังไม่มีการยืนยันจากทางนักโบราณคดีแต่อย่างใด ขณะที่เมื่อก่อนนั้นได้มีชาวบ้านเข้ามาลักลอบขุดเอาเปลือกหอยออกไปซึ่งผู้ที่เอาไปก็จะนำเปลือกหอยนี้เผาทำเป็นส่วนผสมของปุ๋ยใช้ในการเกษตรแต่หลังจากที่ทางชุมชนเข้าไปพัฒนาเป็นจุดท่องเที่ยวก็ไม่มีใครเข้าไปขุดเพราะว่ากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของชุมชนบ้านหินร่มไปแล้ว
แค่พยุงตัวเองก็ลำบากแล้ว ยาว ขาลงนี่แบบ